สวัสดีค่ะ วันนี้ knowledge land ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับปัญหาปวดท้องประจำเดือน ประจำเดือนที่มามากกว่าปกติ หรือว่าไม่มาเลย ปัญหาพวกนี้ก็จะส่งผลทำให้ระบบย่อยอาหารของเรามีปัญหาไปด้วย แน่นอนว่าวันนี้เรามีวิธีมาแก้ไขสิ่งพวกนี้ เพื่อให้สาวๆได้ใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติ อย่างแรกเราจะมาพูดในสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก่อน สิ่งพวกนี้เราจะทำตามก็ต่อเมื่อประจำเดือนมาแล้วนะคะ เราจะห้ามกินทุกอย่างที่ได้ไปอยู่ในตู้เย็นมา ไม่ว่าจะเป็นข้าวที่เราเก็บไว้ไปแช่อยู่ในตู้เย็นก็ตามนะคะ ห้ามกินเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เราห้ามกินนั่นก็คือโยเกิร์ตค่ะ เราจะต้องรับประทานอาหารที่เบาๆนะคะ ไม่รับประทานอาหารหนักค่ะ เพราะจะส่งผลต่อระบบย่อยอาหาร ต่อมาพอเรานับวันแล้วเรารู้แล้วว่าประจำเดือนใกล้จะมา ให้เรารีบรับประทานถั่วลูกไก่1กำมือเป็นประจำค่ะ แต่ว่าถั่วลูกไก่ของเราจะต้องถูกทอดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าประจำเดือนมาแล้วก็ให้กินต่อเรื่อยๆจนกว่าประจำเดือนจะหมดเลยค่ะ การที่คุณได้รับประทานถั่วลูกไก่จะทำให้เม็ดเลือดแดงของคุณดี และจะทำให้ไม่มีปัญหาทางประจำเดือนเลย จะไม่ปวดท้องด้วย ส่วนตัวเป็นคนที่ปวดท้องประจำเดือนมากเลยค่ะ เลยนำวิธีนี้ไปใช้มา และผลก็ออกมาว่าใช้ได้จริงค่ะ สำหรับรอบนี้ไม่ปวดเลย อีกอย่างหนึ่งคือมะพร้าวแห้ง ให้ตัดมะพร้าวแห้งเป็นชิ้นเล็กๆ เหมือนกับขนมแล้วก็กินได้ สำหรับมะพร้าวแห้งไม่จำเป็นที่จะต้องทานเยอะ ทานแค่ 4-5 ชิ้นต่อ 1 วันก็จะพอแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าประจำเดือนจะมาปกติ และเลือดประจำเดือนก็จะไม่มามากเกินไปค่ะ กินทั้งหมดนี้แล้ว แน่นอนเราต้องมีอีกวิธีหนึ่ง นั่นก็คือการออกกำลังกายค่ะ เราต้องออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะขี้เกียจออกกำลังกาย แต่ว่าการออกกำลังกายนั้นสามารถช่วยเรื่องประจำเดือนได้จริงๆค่ะ การออกกำลังกายที่เราจะให้ทำนั้นไม่ได้ยากเลย ง่ายเหมือนกับของเล่นเด็กเลยค่ะ ง่ายมากๆ อุปกรณ์ก็ไม่ได้ใช้เยอะด้วยค่ะ พร้อมกับเวลาที่ใช้ก็มากสุดแค่3นาทีเอง แป๊บเดียวเองค่ะ สิ่งที่เราต้องนำมาใช้นั่นก็คือท่อที่มีขนาดยาวประมาณ3ฟีตค่ะ เราจะใช้เป็นท่อพลาสติกเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ใช้เหล็ก เพราะสามารถทำให้เราบาดเจ็บได้ค่ะ สิ่งที่ต้องทำก็คือ นำท่อมาวางไว้กับพื้นแล้วก็ให้นำขาทั้งสองข้างไปวางไว้ด้านบนท่อค่ะ ประคองมือไว้ด้านหลังนะคะ แล้วก็ให้โยกเยกที่ขาไปมาเหมือนกับกำลังนวดแป้งเลยค่ะ สามารถทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำนานค่ะ ทำแค่ 10-15 ครั้งก็พอแล้ว การออกกำลังกายนี้สามารถทำได้ในวันที่รอบเดือนมาด้วย ถ้ามีเวลาสัก 2-3 นาที ก็ให้นั่งทำค่ะ ใช้เวลาไม่มากเลย แล้วก็เห็นผลได้จริง พร้อมกับได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ พอทำแล้วระบบย่อยอาหารก็จะปกติและจะไม่ปวดท้องประจำเดือนเลย ถ้าคุณได้ทำตามในสิ่งที่เราแนะนำไปทั้งหมดก็จะเห็นได้ว่าไม่พบปัญหาเลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ